พี่น้องมึงสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
บริวา รบ่ฮักฮอ
บรรยากาศการซ้อมนะครับ ระหว่าง
เอ
ไผก็กลัวเกงย่าน
อ่าแม่ดาราธัญพรนะครับกับนางเอกบีทัศนีครับพี่น้อง
ไผก็กลัวเกงย่าน
อย่านให้มันแข็งแรงได้ไหมล่ะ
ไผก็กลัวเกงย่าน
นั่งคอมออยู่
ไผก็กลัวเก่งย่านบริวา
ย่าน
รบ่ฮักหอ
ไผก็กลัวเกงย่าน บ่บ่บริวารบ่ฮักฮอ
บริวาร เออ
ไผก็กลัวเกงย่าน
บรรยากาศ ข้างหลังนะครับนี่ก็จะเป็นนางเอกหนูบน
บริวา รบ่ฮักฮอ
ครับพี่น้อง
ได้อยู่แต่ว่าหนูต้องมั่นใจคำว่าย่านกว่านี้เพราะว่าย่านหนูมันเป็น
แจมแจมแจ ม มาหาอีแม่ครับพี่น้อง
ไม่มั่นใจไง
ยายสา
ไผก็กลัวเกงย่าน
<laughs> เอาลองลองด่าบักบุญมาเบิ่งกันนะ
ย่าน ไผก็กลัวเกงย่าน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 
บักบุญมา บักบุญมา <laughs> เอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาบุญมา บุญมาเด้อวันบักบุญมา
เออย่าน
บักบุญมา
ไผก็กลัวเกงย่าน
กูสิบอกให้มึงหูซ้ำนี่ละค่ะพี่น้องพอแล้ว
บริวา รบ่ฮัก
<laughs>
ไผก็กลัวเกงย่าน
<laughs> หูแล้วเนี่ยนะหูแล้ว
ย่าน
ย่าน
ย่านย่านย่าน
ย่านให้นั่งแหน่งคนนี้ย่าน
ย่าน ย่าน
ได้แล้วพี่น้องจอบไพ่ล่ำ
น่าจังว่าจนใจหายคำฝ่ายสาววันทอง
แต่น้องบีก็โอเคนะมีความสามารถนะเนี่ย
อย่างมาเบิ่งทางนี้ครับ <coughs> มาเบิ่งพามาเบิ่งนางเอกหน่อย ทำอะไรเอ่ย
ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งให้น้องให้เอื้อยกินนะคะ
เอาขอยยังบ่สวงน้ำป่าขอยอยู่
คิดน้ำมันบ่
<laughs> เพราะว่าสิถอดก็ตำบักหุ่งแซ่บๆด้วยว่ะ พี่น้องเบิ่งผักกฐิน แล้วก็ตำบักหุ่งพอดี
เออ เด็ดเด็ดเอาแน่เด็ดเอาจังหน่อยนะ
บ่เอาไปเบิดถุงโหลดเฮา
ของพอใดล่ะ
จากกระสร้างแล้ว
ของเฮาติ ใส่เขา
ที่นี่ก็คือโรงซ้อมนะครับพี่น้อง
เกงย่านบริวารบ่ฮักฮอ
เออ
เขาสั่งพอโหดหลายหมายหาผู้อื่นเผา แม่นลูกเมียสิเว้าทั้งพอบ่สนใจเออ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 
เห็นอย่างนี้
บ่อ่อนซ้อนน้ำใจ
<laughs>
บ่ใส่ใจ
คือมานั่งจอเพื่อ
สร้างภาพสร้างภาพ
จอเบ็ด
คำคน
อันนี้ก็กำลัง
เว้า
นี่ครับพี่น้อง
ลูกเมียสิเว้า
ตอนนี้กำลังกำลังเค้นเอาครับพี่น้องครับ กำลัง
ก็ได้เออเนี่ยเนี่ยกว่าปฏิได้ตอนลง
ได้
กำลังซ้อมแบบ
บ่อ่อนซ้อนน้ำไผ
เขาเรียกแบบเต็มที่ครับ
อ่อนซ้อนน้ำ
ไผ
ตกไปสิบ่ไหลแม่ย่านตัวไหล
จ้ะ แม่นจ้ะหนูก็
เออ
มืดจังหน่อยพี่น้อง
แม่นลูกเมียสิเว้า ทั้งพอบ่สนใจ
เออข้างนี้ก็ได้
บ่อ่อนซ้อนน้ำไผ
อ่อนซ้อนน้ำไผ่ เนี่ยมันก็สิสะใจ
บ่อ่อนซ้อนน้ำไผ ร้านที่นี่เป็นบ่อยากไป
แต่
สมพัก
แม่สวัสดีครับ
ค่ะลูก
ถ้ากันได้เนี่ยแหละบอก
ได้อะไรป้ามาส่งเขาล้ำหน่อย
นี่นางเอกรูปบนครับพี่น้องเห็นยัง <laughs> ได้สมได้สมผักมาตอด <laughs> โอ้ยมาสวงมันป่า พี่แต้วบอกว่าอันมีอันนั้นเขาสิอุ่นบ่
นี่เหรอ
หมู
อุ่นแต่ว่าอุ่น
อ๋อ ถ้าพี่น้องมาสอบตู้ปะเนี่ยครับ อ่านี่ไง อุ่นมันมาสั่น น้ำมันทอดเอาน้ำมันไปทอดนะ
หืม นั่นแหละแล้วมันก็ได้
นี่บ่น้ำมันเก่านี่บ่
เพื่อนเพื่อนถอดอุ่นคือเดี๋ยวนะ สองค่ะ
อืมมัน
ไปเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยได้เขา
นี่มันทอด มันทอดได้บ่ล่ะ
หืม
มันสิทอดเติ้น มาทอดหมู
ทอดหยัง
ทอด ทอดเดี๋ยวเอาไป
ทอดแค่เดียวเหรอ
ตอนนี้น้องเติ้ลปฏิมากรครับ น้ำมันใส่น้ำมันเก่าเลยบ่ฮะ น้ำมันเท่าเหลือบ่บ่
ต้องทำยังไง
ใส่อันเก่าก็ได้หรอมั้ง นี่จังได สมผักครับพี่น้อง ของโปรด แนว
ไปยางเสริมไทย
ปิดไม่ได้อ่ะ
ขาออกมาแล้วเห็นคนขายอยู่หน้าร้านจึงก็เลยคิดฮอดทีละไน ฉันก็เลยซื้อมาสองห่อแล้วก็แวะไปเอาอีปูดองให้อยู่ในบ้าน
มัน ไม่มีส้มผักเสี้ยนวะ
<laughs> สมพักเสียนหยุดก่อนค่ะช่วงนี้
ส้มปลา เอามาเดี๋ยวมันคือฉี่แตกแปด
นี่ดิเนี่ยมันแซ่บ
มันมีแนว
เทือกนี่กัน
ไม่แย่เลี้ยนนี่ล่ะ
นี้เนาะ
อุ้ยลืมซื้อขนมจีนมาแล้วเนี่ย
แซ่บ
ขยะเราอยู่ไหนวะ
<laughs> ตาใดบ่ มันดังฟูฟูขึ้นไป อันนี้มันบ่ได้
เหนียวหมูบ่ได้
มันมีอีกอันหนึ่ง พี่บอลอันนึงอันนึงเราอยู่ไหนวะ
มันจะมีสองอันนะอีกอันนึงอยู่ไหน
อ๋อขิว
ติดปะ
อืม
อ๋อก็ใส่นี่ตัว
บ่แม่น
มีไหมต้นเห็นไหม
ไม่มีหมอจริง
ไม่ใช่ของเก่าวันนี้
หมดแล้วไม่ถึงนานแล้ว
กำลังพากัน
อ๋อ มันเป็นเสียงของไวติด
เวลาเราจะทอดอะไรมีปัญหาตลอดเลย
<laughs>
ใส่นี่ด้วยเหรอ
ไฟแช็กบอ
นี่นางเอกสกุลสุภา
อะไรคะ
เอาถ่ายแล้วเหรอติ
ฮะ
ถ่ายแล้วเหรอบ่
บอได้หานาทีหานาที อันนี้ท่าอหย่างเนี่ย
ก็ถ่ายลงนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับ เอส ซี เพชรเพอร์ชื่อผูสุคนค่ะ
นี่ไงได้มาแล้ว
ที่ว่างเลยล่ะ <laughs> ตอน
<laughs>
มันต้องหาที่จุดอ่ะ
นี้ก็ไม่ยังหลายค่ะมาซิมตำบักฮงนะเอกยังไง
พี่น้อง เมื่อวานซื้อปลาแล้วนางเอกเอียบมามีปลาส้ม กับปลานิ่นแดดเดียวได้กินแต่ปลาส้มพี่น้องปลานิ่น
แซ่บบอรีวิวก่อน รีวิวอะไรกินก่อน <laughs>
ปลาส้มแซ่บแซ่บตอนเรือตะกินเรือตะกลางนี่แซ่บบ่แซ่บเอาหรือมันหิว
ถ้าปานินบ่ได้กินกระสร้างมันถอดเพื่อรักษาบ่คุ้ม
พี่น้องแต่แต่ว่าขี้แตกแปดเทื่อ
<laughs> คอนเทนต์เฮากินแล้วบ่ขี่มันปลาสม <laughs> เออ
ว่าแม่นขี้แตก ขี้แตกขี้แตกน้ำบอกขี้แตกน้ำบอกม่วง
ก็ว่าดีๆแน่สะดอก
ขี้แตกน้ำบอกม่วงแต่ว่าเสียดายปลานิ่นแดดเดียวบ่ได้กินพี่น้อง
ซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อไม่ก็บ่ถ้ามันมีก็ซื้ออยู่นี่แหละ
ฮะ
อ่ะอย่าลืมนะครับซื้อพี่น้องฝากอุดหนุนฝากอุดหนุนนางเอกอีฟสกุลสุภาด้วย
เออเฮ็ดบ่ยาย ขอบคุณนะคะ อุดหนุนแน่มีสุยางอย่างไรอย่างสั่งมาเลยค่ะผู้ดอก
ทอดกากหมูทอดกากหมูพี่น้องหยาบหยาบ นะบ่ได้กินบ่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
เออเออเออนั่นล่ะเจ้าสิไปเฮ็ดไหมผิดพลาดทางเทคนิค
สั่งไปสองสั่งไปสองถุงบ่ทันได้กินอยู่ แล้วก็ส้มปลาพี่น้องส้มปลาใส่ตองนี่แซ่บแซ่บหอม ครับ อ่ะลงคลิปลงคลิปให้เลย
พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
<laughs>
ก็มีอย่างไรค่ะไม่สนิทละไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่บ่มีแนวมีมีหยังเท่าไรดอกเว้านัวหัวมวนกันไปค่ะ คลิปหน้าเขาจะมาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าสิได้หาแนวกินแนวอยู่แนวกินค่ะ
โอเค
กินข้าว เพราะว่าเมื่อยหลายเมื่อยท้องเขาไป
ซ้อมลำฮอดตะแล้วว่าหันครับพี่น้อง
แมนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
อ่า
กินข้าวแล้วเราก็จะได้ซ้อมลำต่อค่ะพี่น้องค่ะ เราไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ แต่ว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้พอสำนี้แล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งพอให้คิดฮอดกันเนาะค่ะ
ครับ
หลายๆมันก็สิบ่คิดฮอดกัน
ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ